ก็ขอสวัสดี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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับอยู่กับผมภูผาทีวีซ่าๆหรือเรียกว่าแค่หรือแค่ภูผาก็ได้นะครับไม่ว่ากัน วันนี้เราอยู่กันในเกม map ดีกว่า map ที่มีชื่อว่า Bee Swarm Simulator แล้วดูนี่ เฮ้ย กล้องมีปัญหา นี่เป็นไงครับรู้ไหมผมใส่ชุดใครไม่บอกหรอกใครๆก็รู้ ผมไม่ต้องบอกเดี๋ยวก็มีคนด่า ว่าเฮ้ยเสื้อคนนี้ใส่ทำไมโอ้ก๊อปปะเนี่ย ใส่เกม เฮ้ยเลิกลิขสิทธิ์ โอเคแบบนี้น่าจะได้ เดี๋ยวผมค่อยใส่เพลงประกอบไว้แล้วกัน แล้วดูลองดู quest สิอ๋อลืมบอกไประบบเกมนี้ก็แค่ เดี๋ยวก่อนนะ ตัวละครผมมันเปลี่ยนไปใช่ไหมใช่ผมเปลี่ยน ID สาเหตุที่ผมเปลี่ยน ID ก็เพราะว่าผมเผลอมัน login ที่โรงเรียนมาแล้วก็ มีน้องไปเล่นซะวุ่นวายไปหมดเลยผมก็เลย อันนี้มันคือ ID เก่านะส่วน ID GGJZ Boy ก็ เป็น ID ใหม่ ID เก่าเนี่ยผมคิดว่ามันจะโดนลบไปแล้วซะอีกนะแต่มันยังอยู่ ก็ดีเกมนี้ก็ให้ ไปรับ quest จากหมีต่างๆอย่างเช่น Black Bear Mother Bear ที่ยืนอยู่ตรงนู้นแล้วก็ แล้วมี Polar Bear ที่มันก็มีขาวแล้วแหละอยู่ตรง15ตรงนู้น เห็นไหมที่มีผึ้งแบบหน้าเยอะอยู่ตรงนู้น แล้วก็มี Panda Bear มีแพนด้านั่นแหละ อยู่ตรงนู้น แล้วก็มี Brown Bear ที่อยู่ตรง นี้ นั่นแหละ อยู่ตรงนั้น ก็ Science Bear มีนักวิทยาศาสตร์ สุดล้ำที่มีเทคโนโลยีสามารถทำให้ผึ้ง ที่คุยกับเราไม่รู้เรื่องสามารถคุยกับเราได้รู้เรื่องได้ ยังไงล่ะเดี๋ยวผมจะทำ quest มาเสร็จเลยเขาอยู่ตรงนี้นะ ปิ้ว อันนี้ก็คือบอส โอ้ยโอ้ ผมเป็นหวัดนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียง แบบนี้ <coughs> เป็นหวัด เมื่อไหร่มันจะเกิดเนี่ย โอเค quest ที่ยากที่สุดสำหรับผมก็คือ quest เก็บ honey token แต่ว่า honey token มันเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอหาที่ให้ดูนั่นไงนั่นไง ที่มันเป็นรูปหยดน้ำสีเหลืองอ่ะนั่นแหละครับ honey token โอ้เพิ่งไปตีต้นกล้าสดๆใหม่ๆเลย นี่ผมเรียกว่าเต่าแล้วกันเพราะมันเสียงมันเต่า เราฟังดูแล้วนะ เอา ค้างค้างเฮ้ยค้างเนี่ย โอ้ สงสัยท่านผู้ชมคงไม่ได้ยิน เออ เสียงอะไรนี่ เสียงอะไรนี่ แล้วแป้นผมเปลี่ยนไปนี่ เกิดอะไรขึ้นนี่ เออ เกมก็จะเป็นประมาณนี้แล้ว เฮ้ยอยากใส่เอฟเฟกต์เสียงเพลงอย่างเลย เดี๋ยวก่อนนะเอฟกราฟิก ก็จะเก็บทัน เน็ตบ้านผมอาจจะไม่ค่อยดีหรือว่าดีกันแน่ ดีอยู่นี่นะแล้วทำไมเมื่อกี้มันกระตุกอ่ะ เออมหัศจรรย์มั้ง วันนี้ผมทำ quest ของ Panda Bear เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะไปส่ง quest ฮะ Music Bee เหรอ โอ้ แบบ เหลือแค่ Dandelion แล้ว ด้วย quest ของใครนะจำไม่ได้ นั่นแหละให้ไปอันนี้คือสวน Dandelion mushroom ก็เป็นเห็ด แล้วก็ หน่อไม้สีฟ้าใช่ ถามว่าเจลลี่นี้มันจะได้ทำอะไรถ้าเราเก็บเกสรแล้วมันก็จะได้เงิน แค่นั้นแหละ ดูดิมีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยเอ้ยไม่ใช่คนพวกนี้นะ ไม่ใช่อีกพวกนึง พวกที่เล่นชำนาญ ผมเรียกพวกนี้ว่าพวกเล่นชำนาญเพราะว่าเขาอยู่มานานนาน เหมือนยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่า คัชชาวัตถุเพ ใช่คัชชาวัตถุเพ ส่งให้กับแซนแบร์โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแบตผมเหลือ 20% โอ้ไม่นะ Bee Swarm Simulator ก่อนกุ๊บกุ๊บนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า รับ quest ต่อฮ่าฮ่า ตุ่มโอ้เช่า แล้วตรงนี้ก็มีที่สู้บอสด้วยนะครับ นี่เข้าไปก็จะเจอกับบอสด้วงกวางมรณะซึ่งผมต้องใช้ bug อยู่แล้ว ไม่อยากสู้แบบ เรียกว่าไงนะ จริงๆจังๆสู้แบบยุติธรรมอยากสู้แบบโกงๆให้ท่านผู้ชมเห็นว่าตรงนี้มันมีที่ bug ตรง นิวซองอะไรสักอย่างโอ้ โอ้ no it's a Pokemon โปเกมอน โอ้โอ้ยผมจะตาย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  แล้วเขาแก้บั๊กแล้ว ร้องอยากกระโจนเข้าใส่ เฮ้ยออกมาวิ่งไม่ต้องการตอนนี้หรอก รอรอรอเอ้ย commander โอ้โหไม่มีทางมาเก็บ critical แน่ ดีกว่าไอ้โอ้ อันที่สองมาแล้ว ไม่รู้ว่าเสียงแต่คงต้อง อย่ารอดีกว่านะจริงๆแล้วต้องแบบขอร้องแต่ทีนี้ อย่ารอดีกว่าเดี๋ยวตาย แต่เลือดก็ ลองหน่อยคงไม่เป็นอะไรเป็นคอนเทนต์ โอ้ไม่ โอ้นั่นไงว่าแล้วต้องวิ่งแบบ speedrun อีกแล้วใช่ไหม เออหยุดนะเออนั่นแหละ อย่างน้อยก็โหดน้อยกว่าไก่ สวัสดีครับ ผมชื่อ ผู้ขอทีวีโซซะ โอ้โอ้โหโอ้โหเงินขนาดนี้นี่มันอะไรกัน ว้าวของดับก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าผมจะเปลี่ยนจากเคียวกลายเป็น น่าจะเป็นเคียวนะถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นอันนี้บับเบิ้ลวาน วัด วัดวัด วาน แล้วว่าจะไม่ซื้อดิวว่าจะเอาอันนี้ โอ้โห10 ล้าน คิดหนักแล้ว คิดออกยางยิงยาปากกระเป๋ายิงโฉบ จะเชื่อทำไมอดมัน แพง ว่านี่แหละดีแล้ว โอ้โห โอ้ รู้สึกว่านี่น่าจะกินเท่ากันนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง โอ้ค้างค้างโอ้ค้าง แล้วผมมาเก็บอะไรตรงนี้เนี่ยไม่ได้ทำตาม quest เหรอ ต้องไปที่ Pine Tree โอเค Pine Tree ก็ง่ายเลยพอดีแมงมุมนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแค่ฉันโหด ตุ่ม แมงมุมบอกว่าฉันไม่ทันได้แดกนายเลย จะตายซะแล้ว ฮะ ฟองน้ำ ก็ฟองน้ำ ก็ฟองน้ำ <laughs> แล้ว เมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนจะมีใครมาตามมา เอานั่นไงมนุษย์หมาป่าแล้วเจอ คือต่อกลางวัน เอาวัดเตอะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงก็ขอลอง ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นถ้ำแมงมุม ที่เอ้ยไม่ใช่ถ้ำหมาป่าที่มีเทพอารักขาอยู่ ผมจะลองเข้าไปดูนะ แล้วเข้ามาแล้วพวก เอามา เอาปะล่ะ รู้ว่าเสียง ตอนนั้นจะมีโกเอกอยู่แต่ กลับกันมันก็จะมี แมงมุมอารักขา โอ้จีนัดเดียวจอดเลยอ่ะโอ้น่าเสียดายจัง แล้วไม่พอนะพอวันตีตายเสร็จปุ๊บ ไอ้โพเลนที่เราเก็บมาที่กระเป๋าตรงเนี้ยมันก็จะหายไปด้วย เวลาที่โคตรเศร้า แล้วไม่พอตอนนี้จะมีคุณต้องมีผึ้ง20ตัวก่อนถึงคุณจะเข้าไปตรงนี้ได้ ตรงนี้จะเป็นที่สู้กับมด ถ้ากูสู้เสร็จแล้วก็จะได้ไอ้มดอันนี้มาผมไปสู้กับด้วงกว่างผมก็เลยได้อันนี้เขาก็เก็บมูลชำจน100อันแล้วก็ไปได้ไอ้มูลชำตรง Bamboo Field มา Bamboo Field คืออะไร ทุ่ง สวน เรียกว่าสวนแล้วกันสวน ไม้ไผ่ ก็มีแพนด้าอยู่นะก็เลย มันก็ชื่อสวนไม้ไผ่อยู่แล้วแหละก็จะมีให้ปลากลัวแล้วก็มีมูลชำอยู่ตรงนี้ ไม่ อยู่ตรง นู่น นั่นไง หรือเปล่า สงสัยจะใช่ ตรงนั้นนี่ ให้เก็บมูลชำให้ถึง100ชิ้น100อันนั่นแหละแล้วก็ไปตรงนั้น มันก็จะมีให้ activate กดนั่นแหละ เสร็จท่านผู้ชมก็จะได้ ไออันนี้มา โอเค นี่ก็เป็นร้านค้าแรกเลยผมซื้อทุกอันแล้วนะ ไม่เชื่อดู เอาเดี๋ยว อันนี้ยังไม่ได้ซื้อเลยเพราะขาด อันนี้ ซิงโกเกิลสติ๊กสแต็กเกอร์สไตเกอร์ ลาย ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าอันนี้หาจากไหนบอกผมด้วย ว่าก็อยากใส่เหมือนกัน ฮันนี่ อะไรสักอย่าง โอ้กำลังทำ quest โอ้โหเขาจะมีแต่ basic bee น่าสงสารเขาจังเลยทำไมเขาไม่โชคดีหรือว่าเขาไม่มี royal jelly แล้ววันนี้เอ้ยวันนี้เราจะมาสุ่ม หากันว่าจะได้ตัวดีหรือเปล่า ต้องใช้ Royal Jelly กับ เพื่อตัวนี้เลย Basic เปียวแมน โอ้ Legendary Legendary ถ่ายคลิปแล้วมันต้องโชคดีสิ Legendary นี่ ไฟบีก็ ดีอยู่นะ ขาดเพิ่งอีก5ตัวผมก็จะสามารถไปตรงนู้นได้แล้ว นั่นไง นั่น ก็จะมีแต่ของดีๆขายทั้งนั้นเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องแบบ บอกแบบ กับปิดคลิปตรงนี้ ขอกราบปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับมันต้องแบบนี้สิ ถ้าจำไม่ผิดมันต้องมีฟองน้ำตกไปที่สวนไม่ใช่หรอช่างมันเถอะ บาย จุ๊บจุ๊บ แล้วค่อยทำหน้าปกเองก็ได้ โอ้ย ทำหน้าปกเองก็ได้จบ